ມະຫານາມະ อีกประการหนึ่ง พระองค์เพิ่งทรงระนึกถึงจาคะของตนว่า เป็นลาภของเฮาหนอ เฮาได้ดีแล้วหนอ ที่เฮามีใจปราศจากมลทิน คือความขี้ถี่ อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้และการแบ่งปัน ในหมู่สัตว์ผู้ถูกมลทินคือความขี้ถี่กุมรุม มหานามะ สมัยใด อริยสาวกระนึกถึงจาคะ สมัยนั้นจิตของอริยสาวกนั้น ย่อมบ่ถูกราคะกุมรุม บ่ถูกโทสะกุมรุม บ่ถูกโมหะกุมรุม สมัยนั้นจิตของอริยสาวกนั้น ย่อมดำเนินไปตรง มหานามะ อริยสาวกผู้มีจิตดำเนินไปตรง เพราะปรารภจาคะ ย่อมได้ความรู้อรรถะ ย่อมได้ความรู้ธรรม ย่อมได้ความปราโมทย์อันประกอบด้วยธรรม ปีติย่อมเกิดแก่อริยสาวกผู้มีความปราโมทย์ กายของอริยสาวกผู้มีใจประกอบด้วยปีติย่อมสงบ อริยสาวกผู้มีกายสงบแล้ว ย่อมเสวยสุข จิตของอริยสาวกผู้มีสุขย่อมตั้งมั่น ມະຫານາມະ ອະລິຍະສາວົກນີ້ເຮົາກ່າວວ່າ ເປັນຜູ້ເຖິງຄວາມສະຫງົບ ຢູ່ໃນໝູ່ສັດຜູ້ເຖິງຄວາມບໍ່ສະຫງົບ, ເປັນຜູ້ບໍ່ມີຄວາມພະຍາບາດ ຢູ່ໃນໝູ່ສັດຜູ້ມີຄວາມພະຍາບາດ, ເປັນຜູ້ເຖິງພ້ອມດ້ວຍກະແສທຳ, ຈະເລີນຈາຄານຸດສະຕິ. ມະຫານາມະ ພະອົງເພິ່ງຈະເລີນຈາຄານຸດສະຕິນີ້ ແມ່ນເມື່ອຍ່າງຢູ່, ເພິ່ງຈະເລີນແມ່ນເມື່ອຢືນຢູ່, ເພິ່ງຈະເລີນແມ່ນເມື່ອນັ່ງຢູ່, ເພິ່ງຈະເລີນແມ່ນເມື່ອນອນຢູ່, ເພິ່ງຈະເລີນແມ່ນເມື່ອກຳລັງເຮັດວຽກຢູ່, ເພິ່ງຈະເລີນແມ່ນເມື່ອນອນບຽດບຸດຢູ່ເທິງທີ່ນອນ.